แต้วณฐพรเขินจนเก็บอาการไม่อยู่ เมื่อไฮโซณัยตอบชัด ใครเป็นคนจีบใครก่อน เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานระหว่างนางเอกสาวแก๊งเฟอร์บี้ แต้วณฐพร และไฮโซหนุ่มณัยประณัยพรประภา โดยเราจะเห็นโมเมนต์คลั่งรักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง จับมือฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ผ่านมาได้ทุกเรื่องราว เคียงข้างทุกสุขมานานจนถูกจับตา ลุ้นข่าวดีมาตลอด โดยล่าสุดสาวแต้วได้เผยแพร่คลิปวันละนิด แต้วพาบุกกองละคร ผ่านทางช่อง YouTube ของเธอ และในคลิปก็มีการเล่นเกม และมีคำถามที่ว่าเป็นคนจีบหรือเป็นคนถูกจีบ ทางด้านไฮโซณัยได้บอกว่าต้องบอกว่าเป็นคนจีบครับ งานนี้ทำเอาสาวแต้วเขินหนักมากเลยจ้า ยิ้มจนตัวบิดเลิกลักไปไม่ถูกก่อนที่จะตัดจบไป
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ